เวลาที่เรากิน น้ำสับปะรด
อือฮึ
กับกินสับปะรดจริงๆอ่ะ
ค่ะ
คิดว่าให้ความรู้สึกแตกต่างกันไหม อยากกินกาแฟที่มีความ Juicy เนี่ย
อือฮึ
ก็อยากแนะนำ
ส่วนตัวแล้วพี่เฉยชอบกาแฟที่ Juicy ไหม ก็คือว่าที่เขาบอกว่ากาแฟตัวเนี้ย รสชาติ Juicy มันคือรสยังไงเหรอ แล้วถ้าเกิดว่า จะลองหากาแฟที่มีรสนี้ชิมได้จากไหนบ้างอืมค่ะ
เหมือนว่าเหมือนกำลังสนใจใน ในคำว่า Juicy
อืมค่ะ
ก็จริง ถ้าตอบเขาขอตอบในใน ในมุมส่วนตัวเหมือนกันว่า
อือฮึ ค่ะ
อย่างเฉยอะขอเล่าว่าเฉยจริงๆอะ <laughs> เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องศัพท์ภาษาอังกฤษนะ แต่แต่ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะบังเอิญด้วยพอเฉยคำแรกๆคำว่า
อือฮึ อือฮึอือฮึ
Juicy อะเฉยมันจะ
อือฮะ
เวลาเขียนแล้วสะกดออกมาจะเหมือนคำว่าจุย
จุ๋ยอ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่ง มันอาจจะพ้องด้วยเฉยก็จะจำรสชาติเป็นอย่างนั้นว่าว่ามันต้องมีความเป็นเหมือนน้ำผลไม้หรือจูซหรือว่าจุยใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
แน่นอนว่าน้ำผลไม้อ่ะเหมือนเรากิน เหมือนนึกถึงเวลาที่เรากิน น้ำสับปะรด
อือฮึ
กับกินสับปะรดจริงๆอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ขอขอเป็นคำถามคำถามว่า มีว่าให้ความรู้สึกแตกต่างกันไหมระหว่างกินผลไม้จริงๆกับกินน้ำผลไม้อ่ะ
ต่างสิ
ต่างต่างที่ที่รู้สึกต่างที่ตรงไหน
อืม ก็เพราะว่ารสมันจะผลน้ำผลไม้จะรู้สึกว่า ฉ่ำกว่า สดชื่นกว่าอย่างนี้เหรอแต่ว่ามันไม่ไม่มีเนื้อไงมันก็ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นกว่า
อืม
อืม
ก็ ก็คล้ายๆอย่างที่เฉยเจออย่างที่เฉยเฉย เฉยจำจะมักจะจำประสบการณ์นี้กับคำนี้ก็คือ
อืม ค่ะ อือหือ
แน่นอนเฉยก็รู้สึกว่าน้ำผลไม้อะมัน
อือหือ
มันเข้มข้นกว่าผลไม้จริงๆใช่ไหมเพราะว่าเวลา
อืม
เวลาเราคั้นมันเราจะเอาพวกกากพวกของเหลวมันจะเป็นแบบน้ำมันจะเข้มข้นกว่ามันจะมีน้ำตาลเยอะกว่ามีกรดมากกว่าเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ อือฮะ อืม
แต่ก็จะจำว่า Juicy อ่ะมันจะมีความแบบเปรี้ยวหวานที่แบบ มันต้องมีทั้งความหวานและความเปรี้ยวอ่ะออกมาเราอยู่ในในเป็นน้ำเหมือนน้ำผลไม้อะครับ
อ๋อ ค่ะอือหือ
ก็ถ้าจุย Juicy เนี่ย แน่นอนว่า เฉยมักจะเจอจะเจอใน ในกาแฟที่มีความเป็นผลไม้สูงๆ
อือหือ
แล้วก็ต้องประเภทผลไม้ด้วยนะ
อืมอือหืออือหือ
อย่างต้องเป็นผลไม้ที่เฉยเฉยจะจำส่วนตัวว่าถ้าจะใช้คำว่า Juicy ได้อะมันต้องมีความเปรี้ยวในระดับหนึ่งความเปรี้ยวอย่างน้อยในระดับที่มา
อือหือ ค่ะ
มาเทียบเท่ากับความหวานหรือมากกว่า
อือหือ
แต่ต้อง แต่ยังต้องมีความหวานอยู่นะคือแบบเป็นเปรี้ยวหวานหรือหวานเปรี้ยวอ่ะยกตัวอย่างน้ำสับปะรด
อือหือ อื ม ค่ะ
น้ำส้ม
ค่ะ
หรือว่าน้ำ น้ำที่มันมีรสเปรี้ยวอ่ะผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวลองช่วยนึกส้ม สับปะรด
แอปเปิล
อืมแอปเปิลใช่ไหมใช่หรือว่าบางทีอ่ะมันอาจจะผสมกันก็ได้นะเหมือนแบบว่า
ได้ไหม เออ อืม
ในกาแฟมันมี มันมีองค์ประกอบของกลิ่นรสเยอะมากบางทีมันทำให้เรานึกถึงผลไม้หลายอย่างได้นะ
ค่ะ อืมฮึ
บางทีก็จะนึกถึงแบบน้ำพันธุ์เนี่ย
น้ำพันช์
เราลองกัน น้ำพันธุ์มันคือน้ำผลไม้รวมใช่ไหมมันมีแบบว่า
อ๋อ อืมค่ะอือฮึอือฮึ
ทับทิม มี
อือฮึ
อะไรนะ เกี๊ยวฟุตเกี๊ยวฟุต หรือว่ามีแตงโมมี ส้มมีสับปะรดมีแอปเปิลเนี่ยที่เขามีมีกันแล้วเขาเรียกว่าเป็นเป็นน้ำพันธุ์
ค่ะ อ่าฮะค่ะอ่าฮะ
ก็จะเนี่ยเฉยก็จะใช้คำนี้เวลาแบบกินแล้วเจอรสนี้ เจอกลิ่นนี้ในกาแฟ แล้วก็สรุปก็คือแต่ว่ามันต้องเป็นกาแฟที่ที่แบบที่เรากินน้ำนะกินน้ำแล้วเรานึกถึงน้ำผลไม้อะที่มันมีความเปรี้ยวหวาน
อืม อือฮึ
หรือมีความหวานเปรี้ยวนะครับ
อืม ค่ะ
แน่นอนก็ ถ้าถามว่าอยาก ถ้าแนะนำว่าอยาก อยากกินกาแฟที่มีความ Juicy เนี่ย ก็อยากแนะนำ
อือฮึ
เฉยค่อนข้างชอบกาแฟประเทศนี้เคนยากาแฟเคนยา
อืมเคนยาโอเค
เขาจะมีความแบบว่าเปรี้ยวหวานแบบ
ค่ะ
เฉยรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกรีวิวหนึ่งแบบกิน
อือฮึอือฮึ
กินตั้งสิบแก้วอ่ะ
อืม
กินชิมกาแฟสิบแก้วมีกาแฟ
อือฮึ
จะสามารถถ้ามีกาแฟเคนยาอยู่ก็สามารถแยกออกได้ว่ากาแฟเคนยาเพราะว่าเขามีความหวานที่มัน
ค่ะ อ๋อ
เต็มมีความเปรี้ยวที่มันเต็มอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อโอเค
ด้วยกระบวนการ process แปรรูปของเขาอะไรที่มันเฉพาะตัวแล้วก็สายพันธุ์เฉพาะตัวที่แบบถูกพัฒนาในประเทศเคนยาอย่างอย่าง
อ๋อ
เอสแอล ยี่สิบแปด เอ็น แอล สามสิบสี่ครับ
แปดอันโอโอเคค่ะอืมโอเค เอ้ยถ้าอย่างเคนยาที่รู้รู้สึกว่ามันจะมีรสชาติจะหารสชาติ Juicy ได้ส่วนใหญ่กับกาแฟเคนยาเนี่ยที่บอกว่าส่วนใหญ่จะมาจากการ process และสายพันธุ์ของเขาใช่ไหม
ก็จริงๆพื้นที่ปลูกก็มีส่วนใช่
อือฮะ แล้วพื้นที่ อ๋อ โอเค
แต่แต่โดยส่วนใหญ่เพราะว่าที่เฉยไม่เลือกเลือกประเทศอื่นจริงก็มีแหละจริงก็ก็
ค่ะ อืม อืม
กาแฟไทยเองอ่ะก็มีความ
อือฮึ
Juicy นะแต่มัน
ค่ะค่ะ
แต่มันอาจจะต้องแบบ ไมโครไปเฉพาะที่คือแบบว่า scope ไปเฉพาะที่ที่แบบว่าจะอธิบายแบบว่า
อืม
เอ้ยชื่อเนี้ยมัน Juicy จริงๆนะอะไรเงี้ยแต่กาแฟไทยก็มีหลายๆประเทศ
อ๋อโอเค ค่ะ
ก็สามารถมีกาแฟจุยซี่ได้ก็เหมือนแบบที่ย้อนไปเริ่มต้นมันคือมีกาแฟที่มันมีความหวาน
อืมอืม อือหือ
มีความเปรี้ยวที่เยอะแน่นอนซึ่ง
อืมค่ะ
ถ้าการปลูกกาแฟมันสมบูรณ์กาแฟเขาถูกดูแลมาอย่างดีถูกแบบ
อือหือ
process มาอย่างดีนะมันก็จะมีความหวาน มีความเปรี้ยวที่มัน balance ที่มันส่งเสริมของมันก็ให้ความ Juicy ได้
อืมโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าบีลองสรุปเนาะถ้าเกิดว่าต่อไปเราไปร้านกาแฟเราได้ยินบาริสต้าเขาแนะนำว่าอุ๊ยกาแฟตัวเนี้ยมีรสชาติ
ครับ อืม อืม
Juicy ก็ให้เรานึกถึงว่าตัวเนี้ยถ้าเรา ดื่มไปเนี่ยน่าจะคล้ายรสชาติแบบผลไม้เพราะว่ามันน่าจะแน่นอนจะมีความเปรี้ยวอมหวาน
อืม
อืมใช่ไหมคะแต่ว่าจะเปรี้ยวเปรี้ยวมากกว่าหวานหวานมากกว่าเปรี้ยวก็แล้วแต่
อืม
character ของกาแฟตัวนั้นเออ
ใช่
แล้วถ้าอยากใครที่แบบว่ารู้สึกอยากฝึก เออรสชาติ Juicy มันจริงๆแล้วมันประมาณไหนก็แนะนำให้ทดลองกินกาแฟเคนยาซึ่งน่าจะพบได้ในส่วนใหญ่ของเขาเนาะอืม
ส่วนใหญ่
อย่างนี้ไหม
น่าจะในไทยน่าจะหาดื่มไม่ยากค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ยากกาแฟเคนยาแล้วก็ เพราะว่า แล้วก็ที่แนะนำเคนยาเพราะว่าลองไปมันจะค่อนข้าง Juicy ตัวถ้าจากประสบการณ์ที่เฉยดื่มมานะครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วจริงๆแล้ว
มากกว่าประเทศอื่น
สำหรับพี่เฉยอะส่วนตัวแล้วพี่เฉยชอบกาแฟที่ Juicy ไหมส่วนตัว
ก็ ใช่ใช่ชอบเพราะว่าเดี๋ยวชอบกิน ชอบกิน กาแฟชอบกินของเปรี้ยวนะ
อ๋อค่ะอ่าฮะ
<laughs> ส่วนหนึ่งก็ ก็ ก็แน่นอนกาแฟ Juicy มันมีความเปรี้ยวอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งจะบอกว่าอันนี้แถม <laughs> เปรี้ยวเปรี้ยวผลไม้ถ้าถ้าเราดื่มกาแฟแล้วเรารู้สึกเปรี้ยวเหมือนผลไม้อะจริงๆมันจะเป็นเปรี้ยวที่
ค่ะ
ที่ เขาเรียกเปรี้ยวที่ดีอ่ะที่เขาถือว่าเป็นคุณภาพที่ดีที่เจอในกาแฟครับ
ค่ะ
เพราะว่าการที่จะได้ความเปรี้ยวที่ดีแบบผลไม้อ่ะแบบกรดซีตริก
อ๋อโอเค ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
กรดซีตรัสอ่ะเหมือนมะนาวอะไรเงี้ยมันเป็นว่ากาแฟที่มันถูกดูแลอย่างดีแบบว่าสะสมสารอาหารดีดินสมบูรณ์ปลูกที่สูงอากาศเย็นอะไรเงี้ยมันก็สามารถให้ความเปรี้ยวที่เรานึกถึงผลไม้ได้
อืม อือฮึ อืม ถ้าชอบคอนเทนต์อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้กาแฟดีๆกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ทอล์คกะแฟตอนต่อไป episode ห้า ชิมกาแฟกับเพื่อน แล้วได้รสไม่เหมือนกัน taste เราเพี้ยนไหม แล้วจะฝึกยังไง อย่าพลาดกันนะคะ นอกจากนี้พวกเรายังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยนะคะ ในชื่อว่า Enjoy Coffee Enjoy Moment มาร่วมชิมพร้อมฟังเรื่องราวโลกกาแฟ ในบรรยากาศสบายๆ และอบอุ่นไปด้วยกัน ที่เฉยกับบี เราสองคนตั้งใจออกแบบคลาสนี้ ให้ทุกคนได้กลับไปดื่มด่ำกาแฟในชีวิตมากขึ้นกันค่ะ